โย่กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปอยู่กับผมเฟ FRESER กับรายการเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 24 กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 23 นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัว i ไว้ที่มุมบนขวาแล้วกันนะก็สามารถเข้าไปรับชมได้บอกเลยว่าใน EP ที่ 24 นี้มีแต่คลิปน่าสนใจเพียบเลยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปเยอะมากนะใน EP นี้หรือคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะไปกดติดตามกด follow เจ้าของคลิปวิดีโอนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ TikTok นะผมทิ้งเครดิตให้ทุกคนไว้หมดเลยและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วงั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Let's go มากันที่คลิปแรกนะครับผมจากเกม GTA San Andreas นะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวตลกเหรอ
Oh, I can't believe that.
อันนี้คือ อ๋อ Big Smoke ครับ <laughs> โอ้โคตรน่ากลัว อุ้ย
Oh my God!
ฆาตกรตัวตลกนะครับผมที่ ถือเลื่อย ไฟฟ้านะ เจอรถไอติมฮะ อันนี้ตัวละคร Big Smoke ครับผมจากเกม GTA San ขับรถไปแล้ว โอ้โหทางโคตรเปี่ยว เขาน่าจะขับหนีตัวตลกตัวนั้นนะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โคตรน่ากลัว วิ ตกรถเรียบร้อยฮะตัวตลกตก สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปแรกนี้นะครับผมให้ไป4 เต็ม 5 เลยนะดูเหมือนว่ามันจะเป็นแอนิเมชันสำหรับเกม GTA San Andreas นะครับซึ่งในคลิปนะเราจะเห็นได้ว่าBig Smoke เนี่ยกำลังหนีฆาตกรตัวตลกนะครับผมที่ถือเลื่อยไฟฟ้าจะมาฟันเขาซึ่งก็หนีไม่รอดครับคือเขาก็โดนตัวตลกทำร้ายแล้วก็ตกรถไปส่วนตัวตลกก็อยู่ในรถนะฮะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีหรือเปล่านะ <laughs> พุ่งตกเหวไปเลยนะครับ คลิปต่อมา อันนี้เกมสงครามโลกเหรอ อะไรอ่ะ เอ้า <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยขวาหลุดเลยเมื่อกี้ ทหารหน่วยกล้าตายครับ <laughs> เหลือมาแค่หัวโอ้โหเป็นเกมสงครามโลกที่สยดสยองมากๆเลยครับไม่คิดว่ามันจะแบบตู้มอะไรขนาดนี้แบบหายไปแค่วิเดียวอะเสี้ยววิอะจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเกมนี้มีชื่อว่า Hell Let Loose นั่นเองครับเป็นเกมแนวสงครามโลกที่ภาพสวยแล้วก็กราฟิกสมจริงมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมให้คะแนนความสยองไป2 เต็ม 5และคลิปถัดมาครับเขาบอกว่าเกมนี้ไม่น่ากลัวเลยครับพี่น้องจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะว้าย อย่าเฮ้ย <laughs> ผีอะไรมาจูบมาเนี่ย ตกใจหมด เกมอะไรไม่รู้ฮะรู้แค่ว่าผีแม่งจูบ <laughs> มันไม่ไล่หลอกนะมันไล่จูบอย่างเดียวเนี่ยผีอะไรครับเนี่ยไม่รู้ว่าคนตัดต่อเขาเอาไปใส่เสียงจุ๊บหรือเปล่านะ <laughs> แล้ว อย่างเงี้ย จากผีน่ากลัวกลายเป็นผีแบบตลกซะงั้นนะครับผมแต่มันก็ดูหลอนๆเหมือนกันนะดีไซน์ตัวผีมันดูแบบหลอนดีนะครับเอาคะแนนความหลอนไป3เต็ม5เลยละกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ มากันที่เกม Free Fire กันบ้างนะครับกับรายการเดินหลอนเรื่องที่1ฟันขาวไหม
ต่อแล้วต่อแล้วต่อนะ
<laughs> อะไรเนี่ย
คืองี้ครับพี่แจ็ค
โอ้โหมีการแซวพี่แจ็คด้วย
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมอะทำงานที่ร้านอาหารที่ร้านสมพงษ์
ครับ
ไปแอบรักกับคน แต่ทีเนี้ยผมลาออก
ตลกปะเนี่ย
จากร้านอาหาร ผมก็เลยคิดว่าให้น้ามารับไปทำงาน
เฮ้ย
ที่ชลบุรีเป็นช่างไฟไปก่อนเพราะมันใกล้สงกรานต์จะได้กลับบ้าน
เอ้าจบแล้ว เรื่องที่2ลุงรปภ.
พอคราวนี้พอมันตกดึกไปหน่อยอะมันเป็นเสียงคนแก่ไอตะคอกอะ ทั้งที่รอบบริเวณอะมันไม่มีคนอยู่เลยนอกจากพี่อะคนเดียว
เฮ้ย
มันก็ไอแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆอะจนคืนนั้นนอนไม่ได้ไปเลย
ครับ อ้าว
อันนี้ซาวใช่ไหมครับผม
เอออารมณ์ อารมณ์ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยแต่เป็นเสียงแก่อะ
อะไรวะ เรื่องที่3อย่าเถียงยาย
เห็นเป้า แบบยายเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย ยาย
ยมทูตเหรอ
ยายก็บอกว่าเห็นไม่รู้แหละตัวอะไรไม่รู้แหละ
เฮ้ย
แต่มันเป็นคนนั่นแหละยายก็บอกว่าเห็น แล้วทีเนี้ย มันก็เดินทะลุเข้าไปในห้องน้ำอะที่มันไม่ได้เปิดประตูแล้วห้องน้ำมันเป็นป่าเข้าใจปะข้างหลังอะ
<laughs> ใครพูดวะ ช่วยด้วยอ่ะ สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะครับผมให้ไป1เต็ม5นะคือในคลิปวิดีโอนี้มี3เรื่องหลอนนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันจะจบไวไปหน่อยนะตรงนี้คือน่าเสียดายมากๆที่คลิปมันค่อนข้างจะสั้นแล้วก็มันรู้สึกว่ายังไม่ครบรสแหละมันยังไม่สุดนั่นแหละนะครับผมมันตัดจบไวไปหน่อยเนาะกับ3เรื่องสั้นนะครับผมสั้นก็สั้นจริงๆ <laughs> คือจับใจความอะไรไม่ได้เลยถ้ายาวกว่านี้น่าจะดีนะครับผม คงได้รู้ว่าจับเด็กมาทำอะไรชื่อเกม Inside เกมอะไรวะ โอ้ยเว้ยอะไรอ่ะ มันจับไปแล้ว เอาใหม่ฮะ ตัวอะไรไม่รู้นะครับผม มันอยู่ใต้น้ำแล้วมันก็จับเด็กผู้ชายคนนี้ไป โอ้โหน่ากลัวมากแล้วว่ายน้ำไปด้วยนะ เว้ยขึ้น เฮ้ย น่ากลัว ผมยาวมากอะตัวอะไรไม่รู้ครับ ผีพายหรือเปล่า ใช่ปะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไปแล้ว โอ้โหเกือบ โอ้โห คือแบบ ดูแล้วเกร็งนิ้วตามเลยอะ เกร็งนิ้วจนล็อกแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูแล้วลุ้นระทึกดีอ่ะแบบเก่งขาเก่งนิ้วเก่งตัวไปด้วยเลยนะครับผมกับเกม Inside นะซึ่งมุมกล้องเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะไกลนะครับทำให้ผมนั้นดูไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรที่ว่ายน้ำตามผู้ชายคนนี้นะครับตาแรกโดนจับไปนะตาที่2ก็เขาสามารถว่ายหนีไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะถือว่าค่อนข้างจะลุ้นระทึกแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยกับเกมเกมนี้เอาคะแนนความหลอนไป3เต็ม5เลยครับ มากันที่ผู้เล่นต่างประเทศกันบ้างครับกับเกม Minecraft นะซึ่งคลิปนี้ก็ปาไปแล้ว39ล้านวิวใน TikTok นะครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ว้า เอ้ย เอ้ย โอ้ทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ อุ้ย ตัวอะไร อะไรอ่ะ ตัวอะไรวิ่งตาม หนีดิ เฮ้ย เงียบไปแล้วเหรอ อย่านะ อย่าจำสแกร์นะ โอ้ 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 โอ้ยตัวอะไร นี่อุ้ยโดนเรามา โคตรเชี่ย น่ากลัวโคตรโอ้ยใจหายใจคว่ำ มันน่ากลัวมากเนอะผมสำหรับเสียงในคลิปนี้ซึ่งจากเท่าที่ผมดูในคลิปนะคือมองไม่ชัดหรอกว่ามันเป็นตัวอะไรที่วิ่งไล่ตามเขานะครับแต่พอเราเอามาแคปภาพตั้งแต่แรกๆที่เราเจอเนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกับไอ้พวกลิงปะไม่รู้เหมือนกันอะใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีครับว่านี่คือตัวอะไรใน Minecraft ส่วนคะแนนความหลอนของคลิปนี้ผมให้ไป5เต็ม5เลยฮะ คลิปต่อมาครับจากผู้เล่นต่าง ประเทศ
Nah, kalau pada video ini ceritanya ada seorang player yang iseng menembak di antara area pemakaman dan keluar darah seperti ada yang mengenai tembakan tersebut.
ดูเหมือนว่าเขาจะเจอ เหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย เขายิงใคร
Lalu beberapa saat kemudian muncul sesosok bayangan yang seram dan menakutkan di depannya, tapi hanya sekilas.
มันไม่มี ใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยอะ
Nih coba kalian lihat.
ซึ่งตรงนั้นมันเป็น สุสานใช่ไหม วิญญาณเหรอ แล้วขึ้น damage ด้วยนะ เอ้ย
Serem banget ya penampakannya.
<laughs> โคตรหลอนเลย อีกหนึ่งบั๊กในเกม Free Fire ที่ทำเอาหลอนเลยนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ซึ่งคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้ไป4เต็ม5เลยแล้วกันนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สุสานในเกม Free Fire ซะด้วยนะแม่ก็เป็นอะไรที่แบบโคตรเข้ากันเลยนะครับผม สำหรับใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในเกม Free Fire ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะครับว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบในคลิปนี้หรือเปล่า คลิปต่อมาฮะยังอยู่ในเกม Free Fire อยู่ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> กล่องศพเคลื่อนที่ เอ้า <laughs> เฮ้ย ฮะ เอ้า <laughs> ทำไม เดี๋ยว กล่องศพมันหนีฮะ เคลื่อนที่ได้เองเฉย แปลกมาก สำหรับบั๊กนี้ก็เราก็เคยเห็นกับเรื่องสุดหลอนใน EP เก่าๆที่ผ่านมาเนาะเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะแต่เป็นของต่างชาติซึ่งคลิปนี้เป็นของคนไทยนะครับผมที่ได้เจอเข้ากับกล่องศพที่มันเคลื่อนที่ได้นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมแต่มันก็ดูหลอนเหมือนกันนะสำหรับคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้ไป2เต็ม5แล้วกันนะครับ คลิปต่อมาครับจากคุณยู28616ครับเขาบอกว่าหลอนอยู่นะเจองี้อันนี้เป็นภาพด้วยครับผมภาพสไลด์ใน TikTok นะ โอ้โหแล้วแบบ ไม่มีหัว ไม่มีหัวนะครับ เฮ้ย ดูดิทุกคน คือมันเป็นภาพที่เขาแคปมาจากในเกมนะครับ อยู่ที่หน้ารอเกมซะด้วยซึ่งตัวละครที่ไม่มีหัวนี่นะครับมันเป็นตัวละครของเจ้าของภาพนี้นั่นเองบั๊กอะไรก็ไม่รู้ฮะน่ากลัวมากแต่ก็เคยเห็นอยู่บ่อยนะสำหรับบั๊กหัวขาด โหนี่ถ้าคลิปนี้มีวิดีโอด้วยนะบอกเลยว่าโคตรดีอีกแบบนะครับผมเราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวว่าตัวละครมันเคลื่อนไหวแบบไม่มีหัวเนี่ยมันจะหลอนขนาดไหนนะครับแต่เราก็เคยดูกันไปแล้วเนาะใน EP แรกๆอ่ะที่มันจะมีตัวละคร เพื่อนในทีมอ่ะที่ไม่มีหัวเว้ยอันนั้นคือแบบเข้าไปอยู่ในเกมเลยอันนั้นก็หลอนเหมือนกันครับแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมให้คะแนนความหลอนไป5เต็ม5เลยครับ มาต่อกันกับเช่าหอผีภาคที่3ครับภาคนี้เป็นภาคจบบริบูรณ์นะ
นี่คุณอีนี่เป็นใครบอกฉันเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ผมบอกไปกี่ครั้งแล้ว
แก เมื่อคืนฉันเจอผีผู้หญิงยืนขวางหน้าบันไดเลยน่ากลัวมาก
7:30
ฉันก็เจอเหมือนกันแต่ทำไมฉันเจอเป็นผีผู้ชาย
เฮ้ย อ้าว
ผีผัวเมีย
ฮะ
พวกหนูไม่รู้อะไรเลยสินะ
เออ
ยังไงเหรอคะป้า
มานี่หลานๆ ป้าจะเล่าอะไรให้ฟังมานั่งพักก่อน
โอ้โหป้ารู้ดีเลยเนี่ย
เมื่อ10 ปีก่อนอะ
เออ
บ้านหลังเนี้ยเคยมีเจ้าของเป็นคู่สามีภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งภรรยาของเขาก็จับได้ว่าสามีมีชู้ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างหนัก
ครับ <laughs>
นี่คุณอีนี่เป็นใครบอกฉันเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ผมบอกไปกี่ครั้งแล้วว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน ยังมีหน้ามาโกหกอีก
เออ
สามีทนไม่ไหวเลยพลั้งมือใช้ปืนยิงหัวภรรยาจนเสียชีวิต
เฮ้ ย
กูทนไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โห
สามีของเขาเลยกระโดดจากชั้นสองหัวฟาดพื้นเสียชีวิตตาม
อื้อหือ โอ๊
น่ากลัวมาก
ย
ทุกวันนี้ก็แทบไม่มีใครมากล้าเช่าเลยจ้ะหนู เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย
โอ้โห
เฮี้ยนมาก ราคาหอก็เลยถูกลง
แก
โอ้โห
เราจะเอาไงกันดี
พรุ่งนี้รีบเก็บของย้ายหอกันเถอะ
โคตรหลอนเลย จบบริบูรณ์ฮะแม่ ก็จบสักทีนะครับผมกับเรื่องเช่าหอผีนะ ซึ่งก็ได้ไขข้อข้องใจไขข้อสงสัยไปหมดแล้วว่าทำไมหอพักนี้ถึงได้มีผีอยู่ ซึ่งป้าผู้ที่เป็นเจ้าของหอพักก็โอ้โหรู้ดีนะครับ แต่ก็ไม่บอกด้วย <laughs> ซึ่งถ้าหากเราฟังเรื่องผีเกี่ยวกับหอพักบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าหอไหนที่ราคาถูกแสดงว่าหอนั้นมีแน่นอนครับสำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้ผมให้ไป3เต็ม5เลยฮะ ต่อกันเลยฮะ
มนุษย์นอนดึกอย่างเราอ่ะแน่นอนว่าต้องมีมื้อดึกเบอร์เกอร์นี่แหละที่พึ่งยามยากปะงั้นกลับบ้านกันกิ้งกิ้ง
อ่ะ อ๋อไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มา
ดึกๆแบบนี้คงไม่มีแรงอันตรายหรอกเนอะ
โอ้ย สยอง อะไรเนี่ย
สงสัยซอสมะเขือเทศหกละมั้งไม่มีอะไรหรอก
ซอสอะไรแล้วเลือดอ่ะ อุ้ย
ผมว่ารอบนี้ผีจักรยานตีคู่แน่นอนอ่ะ
ผีเหรอ
หันหลังไปเจอผีนั่นไงกูว่าแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ว่าแล้ว
อะไรครับเนี่ย สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะครับผมให้ไป2เต็ม5นะซึ่งบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะหลอนแล้วก็น่ากลัวสุดๆครับถ้าเราได้ลองไปเล่นซึ่งผมก็เคยลองเล่นเกมในแนวเดียวกันนี่แหละครับแต่เล่นในมือถือนะมันเป็นเกม Food and Flight เป็นการแบบส่งอาหารให้กับลูกค้าเนาะและผมก็ทำเป็นกฎแปลกๆนะครับผมอันนี้ก็ทำไว้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะส่วนเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Burger and Flight นะครับชื่อก็จะคล้ายๆกันเลยแต่เกมนี้จะเล่นแค่ในคอมนะครับเล่นในมือถือไม่ได้นะ
Número 1.
คลิปต่อ มาฮะ
Los huesos de Kalahari son del dragón. Considero que esta es una de las teorías que más fuerza toma con respecto al misterio que generan los huesos encontrados del propio mapa de Kalahari.
อะไร อ่ะ ดราก้อน ซาก มังกร เหรอ
A lo largo y ancho de la existencia del Free Fire,
ซากมังกรในเกม Free Fire
se han logrado mencionar varias teorías
ฮะ
que buscan dar explicación a este mismo misterio,
ใช่เหรอ
pero sin duda es bastante probable que realmente esos huesos
แต่ในแผนที่มัน บอกว่าเป็นซากแมม มอสนะ อยู่ในแผนที่ทะเลทรายอ่ะ
le pertenezcan al antiguo dragón que existía en el juego. Para aquellos que sean nuevos,
นี่ไง มังกร ใช่
anteriormente existía un dragón,
Free Fire เคยมี มังกรมาก่อนนะ
el cual se podía ver y escuchar durante las partidas.
ครับ ใครที่เป็นผู้เล่นยุคเก่าน่าจะเคยเห็นทันเห็นกันอะ เฮ้ย เขาได้ยินเสียงมังกรเหรอ เอ๊ะคลิปนี้มันยังไงยังไงกันเนี่ย ลองคลิปนี้นะครับผมให้ไป2เต็ม5แล้วกันเนาะซึ่งเท่าที่ผมไปแปลดูนะเขาบอกว่าโครงกระดูกในแผนที่ทะเลทรายอ่ะเป็นโครงกระดูกของมังกรเมื่อสมัยก่อนนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าจุดเนี้ยผมจำได้ว่ามันเป็นจุดคำว่าแมมมอสนะน่าจะเป็นซากของช้างแมมมอสแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมช้างแมมมอสมาอยู่ทะเลทรายได้วะ <laughs> และคลิปวิดีโอสุดท้ายที่คุณผู้ชมรับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเสียงคำรามของมังกรในเกม Free Fire เมื่อสมัยก่อนนั่นเองครับ เมื่อโรมเปิดแล้วแต่เพื่อนไม่ตามอันนี้น่าจะเป็นเกม ROV เลยครับ เทรนเหรอ
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
<laughs> อ๋อเทรนกับยอน ไอ้ย้อน ไปเอาแต่ดูแล้ว
ทำไมถึงทรยศ
ตายเทนตายโอ้โห carry ไม่เข้า สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะผมให้1 เต็ม 5แล้วกันนะ <laughs> คือหลอนหน้ายอนเลยผมคลิปนี้คือหลอนหน้ายอนมากไอตอนที่ยิ้มแบบโคตรหลอนเลยนะครับแต่ในคลิปนี้เขาจะสื่อให้เห็นว่าโรมมิ่งอ่ะหรือแท้งอ่ะเปิดแล้วแต่ carry อ่ะไม่ตามนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง moment ที่ผู้เล่น RoV หลายคนน่าจะเคยเจอเนาะแบบว่าแท้งเปิดแล้ว carry ไม่ตามอะไรเงี้ยก็ตายฟรีนั่นเองครับ <laughs> คลิปนี้ เกมอะไรอ่ะ ไม่น่าจะใช่เกมปะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เหมือนของจริงมาก เฮ้ย โห ตัวอะไร โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าโคตรขนลุกโอ้เป็นคลิปที่แบบเอา MVP ไปเลยนะสำหรับประจำ EP ที่ 24 นะครับผมคลิปนี้ให้5เต็ม 5 เลยอ่ะมันน่ากลัวมากครับผมกับบรรยากาศในเกมหรือในคลิปวิดีโอเนี้ยไม่รู้แหละว่าเป็นเกมอะไรนะครับผมโอ้โหมันทำได้ดีมากอ่ะมันโคตรจะหลอน มากๆเลยไม่มีอะไรจะพูดเลยฮะ
เดินดูรอบๆก่อนก็ได้พี่
มากันที่คลิปพี่วินฮะ
ว่าแถวนี้
อุ้ย ยุ่งเลยเมื่อกี้
สะดุ้งไปด้วยเลยคุยเยอะ
รวมหลอนนอนไม่หลับ
ดูตาคุณอยู่เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 อะไรพี่
อย่าตกใจ เฮ้ย โอ้โห
มารอบสอง
เกม Don't Scream ฮะ ห้ามตกใจเด็ดขาด
สแกนหลอก
หลอกซ้อนหลอก มีใครปิดไฟข้างใน
โอ้โห jump scare โหดมากนะเกมนี้บอกไว้ก่อน
ที่เดิมเลยไม่ตังจะตกใจไม่ตังจะตกใจรอบสองทำไมวะ แล้วทำไมไฟมันดับไป
อุ้ยเสียงนี้ จำได้เลย
ว้ายไอ้เหี้ยกูด้วย
จำได้เลยเสียงนี้แบบน่ากลัวจริง
ไม่เล่นต่อแล้วพอเลิกไม่ทำเรื่องอะไร
พอแล้ว ไม่ไหวอะเกมนี้เล่นแล้วแบบขนลุกมากสำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะครับผมให้ไป2เต็ม 5 แล้วกันเนาะซึ่งมันก็เป็นคลิปนะฮะตัดไฮไลท์ตลกๆครับผมจากที่พี่วินเนาะเอามาลงใน TikTok แล้วก็เป็นคลิปที่พาพี่ตังแล้วก็พี่ย่าไปเล่นเกม Don't Scream นะครับผมเป็นเกมแนวผีที่ให้เรานั้นเดินไปในป่าเนาะแล้วก็ห้ามตกใจภายใน 18 นาทีนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูผมเล่นนะผมก็เล่นไปแล้วนะครับผมเมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะฝากด้วยแล้วกันครับ คลิปต่อมาฮะมากันที่เกม Free Fire อะไรอ่ะ เฮ้ย ลอยขึ้นไปเฉย เอ้า เอ้า แล้วไม่ขยับอะไรด้วย โอ้โห ลอยขึ้นไปอย่างกับลิฟต์ อีกหนึ่งเหตุการณ์ประหลาดในเกม Free Fire ที่ถูกถ่ายไว้ได้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปบั๊กของเกมนะที่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากเหมือนกันครับ กับบั๊กที่โดดไปหน้าต่างแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยเป็นบั๊กแบบนี้นะครับก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะสำหรับคะแนนความหลอนคลิปนี้เอาไป1 เต็ม 5แล้วกันฮะ อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นต่างประเทศนะครับ อะไรอ่ะ ผีอดัมเหรอ
Vocês já devem ter percebido que quando algum jogador perde conexão com a internet, estranhamente o seu personagem vai criar vida própria, virando assim o que a comunidade chama de bot.
เป็นบอทนะครับ คือสุ่มเจอบอทแบบนี้ผมก็เคยเจอนะฮะ
Sem ter nenhum
มันก็ดูหลอนๆเหมือนกันนะ
Porém, em algumas ocasiões esses personagens mostram comportamentos muito estranhos. E eu falo isso já que
อ๋อเหตุการณ์แบบนี้เป็นแบบ
pelo jogo eles não deveriam fazer certas ações.
ผีบอทปะ อันนี้น่าจะบอทนะครับเมื่อ
Pessoas têm gravado esses
2-3 ปีที่แล้วปะ
movimentos como se estivessem
น่ารอเกมเก่ามาก
por pessoas reais.
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Vezes que parecem estar
เนี่ยเหตุการณ์ที่แบบบอทวิ่งเข้าวงอ่ะ
Acabar com suas próprias vidas antes que iniciasse uma partida. O que dá para pensar que dentro dos mapas existe algo escondido que os assusta, que não é tão difícil de acreditar.
หลอนอ่ะ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเจอกันนะ
Para esses mapas, simplesmente para morrer.
กับบอทพวกนี้
Gostaria que vocês deixassem suas opiniões nos comentários.
อันนี้ก็เจอบอท ครับ เฮ้ย เอ้า <laughs> วิ่งลงน้ำแล้วตายเฉยฮะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ประหลาดนะครับผมที่ถูกถ่ายไว้ได้นะกับเหตุการณ์แปลกๆของบอทนะครับผมซึ่งคลิปสุดท้ายเนี่ยโอ้โหดูแล้วแบบก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมบอทมันอยู่ดีๆมันก็วิ่งหนีลงน้ำแล้วก็ตายเฉยนะครับเหตุการณ์แบบนี้ที่ผมเจอบ่อยมากนะครับผมซึ่งคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้ไป2 เต็ม 5แล้วกันนะคลิปมันอาจจะยังดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 24 นะฮะทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างกับ EP นี้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะครับ และเร็วๆนี้นะครับผมจะกลับมา stream แล้วนะ ก็ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok f a c e r ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมีหลายเกมมากที่เราจะมา stream ให้ดูนะ ทั้ง Free Fire Roblox หรือว่าเกมอื่นๆ อีกมากมายครับ ที่เรายังไม่เคย stream ที่ไหนมาก่อน ก็ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok f a c e r ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะลงด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย